สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ครับผมวันนี้ผมจะมาสอน ลงทะเบียนเกม 300 Heroes ครับผม เขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วครับผมท่านนานเนาะครับผม มีคนลงทะเบียนไปครับผม700,000กว่าคนครับผมวิธีลงทะเบียนครับผม กดจนสีส้มไปครับผม เขาก็จะได้ใส่ Gmail ครับผมใส่ Gmail เสร็จครับผมกดสีเหลืองครับผมเขาจะส่ง <coughs> โค้ด6ตัวครับผมมากรอกใส่ครับผมแล้วกดสีเหลืองอีกทีครับผมแค่นี้ทุกคนก็จะได้ลงทะเบียนเกม 300 Heroes เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับผม มาดู ของรางวัลกันเลยครับผม 300 Heroes ครับผม 100,000 คนครับผมได้เงิน 6,600 ครับผม แล้วก็ได้เข้มบวกกรมาใส่ครับผมสูตรพิเศษครับผมแพ็กเกจบวกกรครับผมแล้วก็ได้ตัวละครครับผมได้ฮีโร่ มาครับผมจินดันโซครับผมตัวอะไรวะ ในเรื่องไมฮีโร่เนี่ยวะซันโซ <laughs> แล้วก็ลงทะเบียนครบ 150,000ครับผม ได้เงินอีก 8,888 ครับผมแล้วก็ได้ <coughs> อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงครับผม ได้มังกรน้อยอันเซินเทือนนางคูณ2ครับผมหรือ2ใบหรือเปล่านั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมแล้วก็ได้แพ็กเกจ ได้ใบจันทูคืนสนามรบครับผม10ใบครับผม เรียก10ใบเลยกันแล้วก็ได้ ผิวตัวเลือกแพ็ค30วันอะไรวะผิวอันนี้ไม่รู้ว่าผมจะจิน จะจีนครับผม จะจีน30วัน แล้วก็ ลงทะเบียนครบ 250,000ครับผม ได้ดับเบิลโก แคส3วันคูณ2ครับผมได้เงินคูณ2ได้เงินคูณ2 3วันครับผม แล้วก็ได้ดีได้คูณ DAP คูณ2 DAP คูณ2 3วันครับผมเอ้ย2วันครับผม เฮ้ยพูดดีๆชัดๆขอโทษด้วยครับผมแล้วก็ได้เลเวล2สุ่มอันพันนามพันนี หน้า6หน้า6 <laughs> นั่นแหละครับผมได้ทุน20ใบครับผม ก็ได้ ดี รับเกรดแพ็คทุน10ติดตั้งชุดรับเกรดทุน10ครับผม แล้วก็ลงทะเบียนครบ 350,000ครับผม ได้300และเกรดเสริมสาว300อันนี้ไม่เข้าใจครับผม อันนี้ครับผม เริ่มพิมพ์300นี่ไม่เข้าใจครับผมคืออะไรครับ เนี่ยผมแพ้เสริม อวตารผมอันนี้รู้ครับผมโอเคผม <coughs> แล้วก็500,000คนครับผม ได้บวก15บวกกรครับผมใช่ปะ ใช่ครับผมบวก15บวกกรในสนามรบครับผม <coughs> แล้วก็ได้เซต ตั้งค่าแพสเซอร์30 วัน อันนี้ไม่เข้าใจครับผม แล้วก็ <coughs> กดติดตามยูทูบเบอร์ครับผม YouTube ของนี่ครับผมตอน300 Heroes ครับผมจะได้ จัมล็อก จัมอะไรเนี่ยกระโดดโทษดีคูณ5บาทตอนสอนเข้า3 วัน หัวท่อพิเศษแฟนตัวลง อันนี้ได้ของอันนี้ ได้ทูนดีบี <coughs> ทูนดีบีทูนดีเอพี3 วันนะผม แล้วก็ได้ เอสไอมิว30 วันนะผมโอเคครับผม <coughs> กดถูกใจแฟนเพจก็กดที่ผมเข้าไปที่ Facebook ครับผมนี่ครับผม กดนี่เนี่ย เฟซ YouTube ครับผมแล้วจากที่มันหน้านี้ครับผมกดถูกใจไปเลยครับผมแค่นี้ครับผม แล้วผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอเจเราไปเจอใหม่ บาย